สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับ Power Amp 4 Channel นะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้จากแบรนด์ AJ นะครับนี่โลโก้นะครับสวยๆเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นรุ่น AJH 8004 นะครับตัวนี้เป็น Class H นะครับ Power Amp Class H 4 Channel จากแบรนด์ AJ เลย สภาพสวยมากนะครับ เครื่องนี้สภาพยังสวยอยู่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับสมบูรณ์นะครับ เครื่องนี้ใช้งานสมบูรณ์ ตอนนี้เปิดเครื่องอยู่นะตอนนี้เปิดเครื่องอยู่นะครับ จะเห็นไฟ on สีน้ำเงินนะครับ ติด channel ละ1ดวงนะครับนี่ นะครับพาชมใกล้ๆนะครับ สภาพเขาสวยๆนะครับ เครื่องนี้เนาะท่านไหนกำลังมองหา power amp 4 channel ที่เป็นงานแบรนด์นะครับ งานแบรนด์งานบริษัท ยี่ห้อดังๆนะครับ ตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะครับ เป็น Class H นะครับเป็น Class H ตัวนี้จะไฟสูงนะครับ AJ เขาจะเล่นไฟสูงนะครับ ไฟที่ 102 นะครับ 102 ไฟที่หม้อแปลง 102 ถ้าแปลงออกไป เป็น DC เข้าเลี้ยงวงจรก็น่าจะโอ้น่าจะร้อยกลางๆนะครับ น่าจะร้อยกลางๆเลยนะครับ ไฟสูงลิบเลยนะครับ เครื่องนี้พัดลมหน้าหลังนะครับ 4 ตัว นี่นะครับทำงานทุกตัว ตอนนี้เครื่องเปิดอยู่นะครับ เสียงพัดลมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียงไม่รบกวนนะครับ เสียงดี นะครับ เสียงพัดลมเงียบๆดีนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ รุ่นนี้จะใส่เป็นตัวใหญ่มาให้เลยนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ AJ เขาจะใส่เป็นตัวใหญ่มาให้เลย นะ ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะนี่ นะครับ จากที่ผมดูก็ ยังไม่มีรอยซ่อมนะครับโอ้โหดูงานอะไรเขานะครับ อย่างแจ่มนะครับ จัดมาแบบ หนาแน่นมากนะครับ อะไรคืออย่างดีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ พาชมใกล้ๆเลยนะครับ งานจากบริษัท AJ นะครับ สวยๆนะครับ อะไรขั้นเทพแน่นอนนะครับ AJ เขาเน้นๆอยู่แล้วนะครับ นี่ แต่ละข้างแต่ละเครื่องแต่ละตัวนะพาชมแบบนี้เลยนะครับ นี่คาปานะครับคาปา สวยๆนะครับแน่นๆหม้อแปลงเขาลูกใหญ่แล้วก็แน่นเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ AJ นะครับเสียงดีแน่นอนแล้วก็หนักแน่นนะครับ เสียงดีแล้วก็แรง ตัวนี้สภาพสวยๆชมด้านในแล้วด้านหน้าแล้วนะครับ นี่ด้านข้างก็ยังสวยนะครับ ด้านข้างก็ยังสวยนี่ มุมไหนก็สวยนะครับ เครื่องนี้สภาพสวยเลย นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สภาพยังสวยๆนะครับ นี่ ด้านหลังChannel A เนาะนี่ Channel A Channel B Channel C Channel D นะครับ Channel C กับ Channel D เขาจะมี cross มาให้ด้วยนะครับจะมี cross มาให้ ถ้าเราเปิดใช้งาน cross นะครับ ถ้าเราเปิดใช้งาน cross ในโหมด sub นะครับเขาจะมี cross ในโหมดซับวูเฟอร์ให้นะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ Channel C กับ Channel D เขาจะมี cross ในโหมดซับวูเฟอร์มาให้นี่นะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานเราก็เลื่อนไปทางซับวูเฟอร์นะครับนี่เลื่อนมาทางซับวูเฟอร์ถ้าเราไม่ใช้เรามี cross อยู่แล้ว เราก็เลื่อนมาทาง off แบบนี้นะครับแบบผมนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมดตัวนี้ควบคุม Channel A กับ Channel B ปุ่มโหมดตัวนี้ก็ควบคุม Channel ที่Channel C กับ Channel D นะครับ ก็เลื่อนไว้ที่สเตอริโอแล้วกันเนาะตามนี้แหละนะครับ ต่อสัญญาณ Input ก็นี่นะครับ ปกติเลย A B C D นะครับ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมต่อช่อง C กับ D ไว้นะครับ ต่อช่อง C กับ D ไว้นะครับ เดี๋ยวจะลอง C กับ D แล้วก็มาลองช่อง A กับช่อง B นะครับ นี่นะครับ เรียบหรูดูดีตามสไตล์ AJ นะครับ นี่เลยนะครับ ช่องต่อลำโพงเขาเป็น Speakon นะครับ มี Speakon อย่างเดียว นี่นะครับ QR code เลข serial number นะครับ สวยงามใช้งานปกติสภาพสมบูรณ์มาก เสียงดีได้แบรนด์ AJ ไปใช้นะครับ สภาพยังสวยสดงดงาม ราคาของใหม่ก็อยู่ประมาณ 16,900 นะครับ 16,900 ตีไป 17,000 เนาะของใหม่นะครับ ตัวนี้มือ 2 สภาพสวยๆนะครับ มือ 2 สภาพสวยๆ นี่ยังเครื่องยังไม่ช้ำนะครับ ผ่านการใช้งานไม่เยอะ ราคาเพียงแค่ 11,300 บาท ส่งให้ฟรีแบบโอน ถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่ม 400 นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับ ติดต่อได้เลย 0821232278 0821232278 จะโทรหรือว่าจะนำเบอร์นี้ไป add ไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วพาชม ทุกซอกทุกมุมโอ้อะไรเขาอัดแน่นแล้วก็สวยจริงๆนะครับนี่ ดูเลยนี่นะครับ ชุด balance ชุด supply นะครับโอ้โหนะครับอะไหล่สวยๆทั้งนั้นนะครับ มีแต่ตัวใหญ่เลยนะครับอะไหล่เขามา ทีนี้ก็มาลองเสียงกันดูนะครับ ลองเสียงกันดู จะลอง channel C กับ D ก่อน เพราะว่าผมต่อไว้ C กับ D เดี๋ยวจะค่อยมาลอง A กับ B นะ มาฟังกัน ตอนนี้ต่อกลางแหลม ตอนนี้ต่อ sub bass ใส่นะครับ บอกเลยว่า sub bass แน่นมากนะครับ เอาไปขับชุด4x4ก็เลยบอกว่าเสียงดีนะครับ แน่น ๆ เลย เดี๋ยวจะพาไปลอง Channel A กับ Channel B นะครับเดี๋ยวเราย้ายขึ้นไปเลยนะครับย้ายกันสดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็อาจจะ กุกกุกกักกักหน่อยนะครับมือเดียวนะครับต่อมือเดียวอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องนะครับ ก็เลยอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่นะครับ ชึบเรียบร้อยนะครับย้ายขึ้นมาแค่นี้ Channel A ก็เป็นกลางแหลมนะครับ12 นิ้ว2ใบ Channel B ก็ใส่เป็น sub bass 18 นิ้ว2ใบมาฟังกัน แรงๆนะครับโอ้สวยด้วยนะครับอ่ะท่านไหนชื่นชอบนะครับอยากได้แบรนด์ดีแบรนด์ดัง ไปใช้งานเนาะจากแบรนด์ AJ เลยนะครับเครื่องนี้Power Amp Class H นะครับหม้อแปลง4 Channel นะครับกำลังขับอยู่ที่ช่องละ800 วัตต์ที่ 8 โอห์มช่องละ 1,300 วัตต์ที่ 4 โอห์มเล่นได้ช่องละ 2 ดอกนะครับทางร้านแนะนำให้เล่นแค่ช่องละ 2 ดอกไม่ว่าจะเป็นดอก 12 นิ้ว 15 นิ้ว 18 นิ้วก็แล้วแต่นะครับแนะนำให้เล่นที่ช่องละ 2 ดอกเนาะ นี่เป็นการแนะนำส่วนลูกค้าจะไปใช้เกินนั้นก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ <laughs> ก็แนะนำกันไปนะครับสภาพสวยสดงดงาม 11,300 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนเก็บปลายทางเพิ่ม400สนใจติดต่อเบอร์โทรที่หน้าจอเลย 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านไหนสนใจนะครับจะมาชมสินค้าที่ร้านนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับตอนนี้ร้านย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกนะครับอยู่ทางไปสะพานเทพสุดานะครับอยู่ในอำเภอหนองกรุงศรีนะครับทางออกไปสะพานเทพสุดาท่านไหนมาไม่ถูกเข้าแอป Google Map พิมพ์คำว่าร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอในแอป Google Map ได้เลยนะครับท่านไหนจะเดินทางมาชมสินค้านะครับก็แนะนำให้โทรมาก่อนแล้วกันนะครับแนะนำให้โทรมาก่อนแล้วกันถึงจะย้ายมาข้างนอกผมก็ทำงานคนเดียวอยู่ดีบางทีก็อาจจะไม่อยู่ร้านนะครับวันไหนไปธุระนะครับ ท่านไหนสนใจเนาะโทรเข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ